เรื่องง่ายๆฆ่ากันตายได้สมัยนี้
เออ อ่ะดูเรื่องราวที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูประเด็นที่อยากจะนำเสนอในเรื่องของมาตรการในการป้องกันการทุจริตโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในกระบวนการอนุมัติอนุญาตในการก่อสร้างอาคารค่ะซึ่งเป็นภารกิจสำคัญของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ด้วยโดยในสกู๊ปพิเศษชิ้นนี้นะคะจะมีคุณสอนชัยชูวิเชียรรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.จะมาให้ข้อมูลเชิงลึกเลยกับคุณผู้ชมเป็นประโยชน์มากจริงๆค่ะ
จริงๆแล้วแนวทางในการป้องกันการทุจริตเราถือว่าเป็นมาตรการต้นน้ำในการป้องกันการทุจริตนะครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีแนวทางหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญอยู่เหมือนกันก็คือการออกมาตรการต่างๆเราก็เสนอมาตรการ ข้อเสนอแนะนะครับไปที่ครม.ให้ครม.เนี่ยนะครับนำมาตรการของปปช.ให้หน่วยงานต่างๆไปใช้บังคับใช้โดยเฉพาะมาตรการสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารเนี่ย จริงๆแล้วเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ ทุกภาคส่วนนะครับมีหลายหน่วยเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการอนุมัติอนุญาตในการก่อสร้างอาคารโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐ แล้วมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาที่ปปช.ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยไม่น้อยกว่า ห้าหกร้อย คดีนะครับเราก็เห็นว่าเป็นประเด็นสำคัญในเรื่องการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐอาจใช้ดุลพินิจไม่ถูกต้องก็มีเรื่องร้องเรียนมีเรื่องแจ้งเบาะแสมาที่ปปช.วันนี้เราก็เลยบอกว่าเราอยากรณรงค์ให้จริงจังในเรื่องนี้อยากให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ย นะครับขับเคลื่อนมาตรการที่ปปช.ได้เสนอไปโดยเฉพาะในเรื่องการใช้ดุลพินิจในการพิจารณาอนุมัติอนุญาตในเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับผมคิดว่า ถ้าเขาไปใช้ในระบบ e-service นะครับซึ่งหลายหน่วยเนี่ยผมคิดว่าวันนี้นำร่องไปได้หลายที่นะครับผมคิดว่าวันนี้มาตรการของปปช.จะต้องขับเคลื่อนในเรื่องนี้อย่างจริงจังและต้องอาศัยความร่วมมือกับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการพิจารณาอนุมัติอนุญาตครับ วันนี้เราลงพื้นที่หลายๆส่วนเพื่อไปติดตามว่าการพิจารณาอนุมัติอนุญาต นะครับของท่านเป็นอย่างไรบ้างโดยเฉพาะในเรื่องการก่อสร้างอาคารเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพิ่มเติมอาคารเหล่านี้เป็นต้นก็เป็นปัญหาที่เรารับเรื่องมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ได้รับเบาะแสมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปปช.ทำเนี่ยก็คือเราพยายามขับเคลื่อนอย่างเต็มกำลังโดยเฉพาะเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตในระดับพื้นที่นะครับไปร่วมกับหน่วยงานต่างๆขับเคลื่อนผมคิดว่า นี่แหละจะทำให้การพิจารณาอนุมัติอนุญาตดีขึ้นแล้วก็ ประชาชนหรือภาคเอกชนที่จะต้องสุ่มเสี่ยงต่อการเรียกรับสินบนนะครับอาจจะตัดวงจรนี้ได้นะครับถ้าใช้ระบบ e-service อย่างดี จริงๆสิ่งที่เราพบก็คือว่าวันนี้เมื่อระบบมันยังเข้ามาไม่ได้เต็มที่ก็ยังกลับเข้าไปสู่วงจรเดิมก็คือว่ามีการ พบปะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ซึ่งทำการอนุมัติอนุญาตกับประชาชนหรือผู้ประกอบการประการที่สองวันนี้การดำเนินการนะครับในเรื่องการพิจารณาให้ใบอนุญาตอะไรต่างๆเนี่ย มันยังไม่มีคู่มือที่ชัดเจนยังไม่เป็นมาตรฐานเดียวกันประการที่สามผมคิดว่าวันนี้มีพรบเรื่องการอำนวยความสะดวกนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เข้ามาระดับคนที่ปฏิบัติหรือหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาอนุมัติอนุญาตเนี่ยต้องเอาคู่มือตรงนี้เปิดเผยให้ชัดเจนว่ากระบวนการขั้นตอนต่างๆในการดำเนินการเป็นอย่างไรบ้างตรงนี้เรายังพบข้อติดขัดอยู่บางส่วนนะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้สามารถแก้ไขได้นะครับแล้วก็สามารถพัฒนาเทคโนโลยีได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกภาคส่วนนะครับที่อยากเห็นประเทศไทยดีขึ้น ประเทศไทยปลอดจากการเรียกรับสินบนโดยเฉพาะในเรื่องการพิจารณาอนุมัติอนุญาตในเรื่องพวกนี้ถ้าทำกันได้อย่างเต็มรูปแบบ นะครับวันนี้อาจจะค่อยๆทำไปนะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้ปปชเราเสนอมาตรการไปครม.แล้วครม.ให้หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการปปชก็มีหน้าที่ติดตามนะครับเราติดตามถ้าท่านทำดีนะครับหน่วยงานไหนทำดีเราก็ไปช่วยส่งเสริมไปโปรโมทนะครับก็เป็นหน้าที่ที่ปปชต้องติดตามต่อไป ตอนนี้ภาคส่วนเอกชนหลายบริษัทด้วยกันเขารวมตัวกันไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบริษัทตอนนี้เขามีโครงการเรียกรับเราร้องวันนี้ปปชเปิดช่องทางทางเว็บไซต์นะครับให้ประชาชนผู้ประกอบการนักธุรกิจต่างๆเนี่ยร้องเรียนเข้ามาที่ปปชได้โดยขั้นตอนอย่างง่ายเลยก็คือว่าเข้าไปในเว็บไซต์ของสำนักงานปปช ท่านเข้ามาในระบบได้ร้องเรียนเข้ามาได้เจ้าหน้าที่ของรัฐคนไหนมีพฤติกรรมในการเรียกรับสินบนนะครับท่านติดตามได้ด้วยหรือท่านจะโทรสายด่วนหนึ่งสองศูนย์ห้า หรือสามารถเดินไปที่สำนักงานปปชต่างๆทุกจังหวัดทั่วประเทศได้มีภาคด้วยหรือปปชส่วนกลางนะครับตรงนี้ก็เป็นช่องทางที่ให้ท่านได้ร้องเรียนเข้ามาที่ปปชนะครับวันนี้ต้องลุก ขึ้นมาต่อสู้กับการเรียกรับสินบนผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของทุกภาคส่วนภาคประชาชนเอกชนเจ้าที่ของรัฐที่ไม่ทนไม่เฉยต่อการทุจริตต้องลุกขึ้นมาครับสุดท้ายเนี่ยเมื่อท่าน ชี้ช่องแจ้งเบาะแสโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐเรียกรับสินบนนะครับปปชจะคุ้มครองดูแลท่านอย่างดีนะครับผ่านช่องทางในเรื่องการคุ้มครองพยานหรือตอนนี้เรามีกฎหมายเรื่องการฟ้องปิดปากนะครับกฎหมายก็ดูแลท่านอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปปชนะครับเชิญชวนท่านแล้วให้มาแจ้งเบาะแสแล้วแน่นอนที่สุดวันนี้ปปชก็จะยืนเคียงข้างประชาชนที่เป็นพลเมืองที่ดีเรามาร่วมมาช่วยกันในการต่อต้านการทุจริตครับ
เชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันตัดวงจรการทุจริตค่ะ
ค่ะช่วงหน้าค่ะมาดูเหตุการณ์ไฟไหม้ระทึกที่เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดชลบุรีค่ะถามว่าระทึกขนาดไหนเจ้าของบ้านไร้ทางออกไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจกระโดดบ้านตัวเองยอมเจ็บดีกว่ายอมตายค่ะ
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
หลายคนเชื่อว่า เอ ไอ จะช่วยให้โลกดีขึ้น แต่ที่จริงมีแค่เราเนี่ยแหละที่จะทำให้โลกดีขึ้นได้อย่างยั่งยืน เรามนุษย์ตัวเล็กๆที่เชื่อว่าอนาคตของโลกทั้งใบเริ่มต้นได้ด้วยมือของตัวเอง มนุษย์ที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆเพื่อช่วยโลกใบใหญ่ มนุษย์ที่อิ่มใจกับการได้ทำเพื่อโลกในทุกๆวัน มนุษย์ที่เลือกหยิบยื่นสิ่งดีๆให้โลกในทุกครั้งที่มีโอกาส มนุษย์ที่พร้อมปรับตัวเอง เพื่อเปลี่ยนโลกให้สดใส เพราะทุกความกล้าหาญในการกระทำเล็กๆของมนุษย์ คือพลังที่ขับเคลื่อนโลกให้ยั่งยืน คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต
โคโดโม Head to Toe Care Bears อ่อนโยน ไม่ระคายเคืองตา
ประสบการณ์ดูสดครั้งใหม่แห่งโลกพรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพ ดูสดครบทุกแมตช์ที่ เอ ไอ เอส Play และ Monomax เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน สมัครกดดอกจัน แปดเก้าเก้า โทรออก ถึง เก้า สิงหาคมนี้ เฉพาะลูกค้า เอ ไอ เอส เท่านั้น
นี่สมอง
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี พี เอช พี โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร สอง ชนิด
Happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงิน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุดไม่เกิน สามแสน บาท กู้เงินอุ่นใจ กู้ได้ที่ Promise
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีครับ ฟาร์มเฮาส์ครับ
หอม
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่ส่งความสุขหอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้
เอนฟาโกร เอ พลัส สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร เอ พลัส
ลูกออกนอกบ้านทั้งวัน เจลอาบน้ำเดตตอลหอมสะอาด มั่นใจช่วยปกป้อง สิบสอง ชั่วโมง ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรู อร่อยทำถึง
ใส่ใจเหรอ
ใส่มากกว่าใจ เพราะซองนี้ต้องมีอาราบิก้าที่หอม และโรบัสต้าที่เข้มจนกลมกล่อม อร่อยทำถึงคนดื่มเบลนด์แอนด์บรูเขารู้กัน
ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น ยู เอช ที แคลเซียม สูง
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะ
เผ็ดเมื่อคุณสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับเพราะอากาศไม่เป็นใจ เมื่อเป็นหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้บรรเทาอาการหวัดด้วยดีคอลเจนดีคอลเจนมีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาริเอตดีคอลเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น ยู เอช ที แคลเซียม สูง
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ลูกออกนอกบ้านทั้งวัน เจลอาบน้ำเดตตอลหอมสะอาด มั่นใจช่วยปกป้อง สิบสอง ชั่วโมง ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
แซ่บฟิน ฟินได้อีกถ้ามีแกงจืด
ทำให้หน่อยดิ
ง่ายๆ คนอร์ซุปก้อนรสหมู มีส่วนผสมของน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ หอมกลมกล่อมกินกะเพราคู่แกงจืดทำจากคนอ
อร่อยฟินขึ้นอีก
โคโดโม Head to Toe Care Bears อ่อนโยน ไม่ระคายเคืองตา
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว New Yaris a t i v Night Shade B Shade Setter สไตล์ที่เรากำหนด แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ ยาเม็ดแก้แพ้ ลดน้ำมูก คลอเฟนิรามีน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะอุบัติเหตุบนท้องถนนบ้านเราสองปัจจัยประมาทจะมักง่ายและรอบนี้ต้องดูด้วยสองตาปราจีนบุรีมีเหตุการณ์ชวนสยองเต็มสองตาเก๋งขับมาปะทะกับรถพ่วงและดูให้จบจะพบสิบแปดกับสิบแปดปะทะสิบแปด เหลี่ยมโหดแค่จุ๊บกันธรรมดาถึงขั้นทำให้มีคนเจ็บมีคนตายได้ฮะเหตุการณ์ต่อไปนี้ชมด้วยตาที่หน้าจอทีวีเคยได้ยินอยู่แล้วเสือปะทะสิงแต่รอบนี้เสาปะทะสิงเสายิงไอ้สิงตายยิงเนี่ยรัวทะลุเลยเพราะว่าเสาไม่พอใจที่ทำรั้วไฟฟ้าแล้วสิงมาด่าพูดมากใช่ไหมจ๊ะเอาปืนซัดให้ตายคาที่ครับ ตายเลยเหรอสิงเนี่ยตายสิง
หรือว่าความจริงทั้งหมดไม่มีร่องไม่มีรอยอะไรหรอกเขาจะกระโดดลงมาเองหรอ
อุ้ยก็ไม่แน่นะไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นนะคะ
อืม
โอ้ยัง
กับเรื่องนี้
โอ้
ไม่มีใครทราบเลยนะคะ
ออกได้ทุกแนวจริงๆนะ
ออกได้ทุกหน้าเลยตอนนี้
ฮะ
ก็ยังคงสงสัยอยู่เหมือนกันถ้าเกิดบอกว่าเขามีปัญหาหรอแต่ในกระเป๋าเขามีเงินน่ะแต่แค่หกสิบห้าบาทนะ
อืม
อืมก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยตอนนี้กำลังตรวจสอบกันอยู่ว่าเกิดอะไรกันขึ้นค่ะ
อืม ค่ะแต่ถ้าดูจากรถจักรยานยนต์ของผู้ตายก็มีรอยถลอกเล็กน้อยที่ด้านขวาเมื่อครู่นี้นะคะ
ครับ
ไปกันต่อที่จังหวัดระยองค่ะมีสาววัยสิบหกปีเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งแฟนจังหวะที่กำลังจะขี่กลับบ้านมาหาคุณแม่ชนท้ายรถกระบะค่ะช่วงจังหวะวินาทีที่กู้ภัยกำลังเร่งปั๊มหัวใจคุณแม่ได้แต่อ้อนวอนขอให้ช่วยลูกสาวให้ได้แต่สุดท้ายปาฏิหาริย์ไม่มีจริงค่ะ
ค่ะ ส่วนคันที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุกับคันนี้ตอนนี้ยังตอบไม่ได้เลยค่ะว่าหลับในมีคนมาชนใช้ความเร็วเกินหลุดลงมายังไงถึงได้ร่วงลงมาตกลงมาจากบนสะพานเสียชีวิตอยู่ด้านล่างค่ะ นี่คือสภาพร่างของผู้เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมเขาเป็น
ลายมากจริงๆอ่ะก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่คนไม่ควรจะตายก็มาชนรถลุง
ค่ะ
ค่ะ
ตายฮะจากสยองจังหวัดระยองขยับมาต่อที่ชลบุรีมีแต่เรื่องจริงเมื่อคืนนี้ก็เป็นเรื่องระทึกกลางดึกครับอย่าเรียกว่ากลางดึกเรียกว่าเช้ามืดดีกว่าไฟไหม้ตึกแถวอยู่ไม่ได้แล้วถ้าอยู่ต่อไปรับรองว่ารอตายแน่นอนสองสาวก็เลยกระโดดลงมาจากชั้นสองหนีความสยองข้างบนครับ
ส่วนสาเหตุก็ต้องสืบกันอีกทีว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
ใช่
ไปกันต่อที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะมีคุณลุงวัยหกสิบเจ็ดปีเขาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายหนังสือชาวบ้านก็เห็นเป็นประจำเลยเดี๋ยวออกมานั่งหน้าบ้านบ้างเดี๋ยวเปิดโทรทัศน์เสียงดังบ้างแต่วันดีคืนดีแกหายไปค่ะประมาณสามวันเออแล้วชาวบ้านไปเจอได้ยังไงล่ะชาวบ้านบอกว่าก็เดินไปเดินมาแล้วได้กลิ่นสิคะ เออถ้าพูดถึงรูปหล่อกล้ามใหญ่นี่พี่กิ้งชอบไหมคะ
อุ๊ย
ชอบเลย
พี่ต้นยัง
เอ๊ะก็ใหญ่อยู่
เขาเอากล้ามใหญ่ไม่ได้พุงใหญ่
<laughs> แหมอันนี้เนี่ยอาจจะยังกล้ามไม่เท่านะพี่ต้น
มีใหญ่กว่าผมอีกเหรอฮะ
มีใหญ่กว่าพี่ต้นอีกไข่มุกอยากจะพาไปนี่เลยที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะรูปหล่อกล้ามใหญ่แต่เป็นจิงโจ้นะ
ไม่ใหญ่จริงครับ
เฮ้ยกล้ามแน่นเฮ้ยเฮ้ยกล้ามใหญ่จริงพี่ต้น
ใหญ่นะเนี่ย
ไอ้นี่มันกินเวอะไรมาวะเนี่ย
เออ
เนี่ยพร้อมไฟทุกไฟแน่นอนนะถ้าใครที่อยากจะไปชมความน่ารักของน้อง
นี่ เขายืนขึ้นแล้วต่อยคนนี่คนหงายเลยนะ
ใช่เขาล็อกคอต่อยกันเองด้วยอ่ะแต่จริงๆแล้วน้องน่ารักนะไปหาน้องกันได้นะคะที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีค่ะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกับเราสามคนใหม่ตีห้าครึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เออ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ